ย
อืมมันไหล
มันไหลทิ้งหมดเลย
มันไหลเลย
อืมมันมันไม่เก็บน้ำก่อนไง ไม่เก็บน้ำรอให้เราซักเลย
แต่มันทำงานทุกอย่าง
ทำงานทำงานก็ตอนนี้วิธีใช้ก็คือยกสายขึ้นแล้วปล่อยซัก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 เสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งก็ยกสายลง
อืม เราก็จะถอดดูกัน เอาดูนี้ ลองลองกดสตาร์ทมันมีเสียงอะไรไหม
อ่าเปิดอะไรครับ
กดกดทำงานเลย
ยังไม่ต้องต่อท่าต่อน้ำใช่ไหม
ต่อเลยต่อกัน
ต่อน้ำเลยใช่ไหมต่อต่อตรงนั้นน้ำต่อ
หลุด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  อืม ปิดดีนะของพานาโซนิกนี่ ปิดสนิทแล้ว
โอ้ยจะแตกดีกว่า คอนี่
เปิดดูกัน
คือบางครั้งปุ้ย บางครั้งก็ไหลบางครั้งก็ไม่ไหลใช่ไหม
เป็นบางครั้งใช่ไหม
เนี่ยบางครั้ง ฮะ
มันเป็นบางครั้งเหรอ
เออเนี่ยอย่างนี้ไม่ไหลแล้วปกติเปิดน้ำนี้ไหลแล้วใช่ไหม
ลองวางให้มันนิดเดียวอยู่
ฮะ
วางไว้กับ
ปล่อยไปไหลไหมไม่ออกออกไหมออกออกออกป่ะ น้ำค้างเก่ามั้ง ไม่ไหลหรอกอย่างนี้ไหลไหม
เดี๋ยวดูแป๊บนึง
มันไหลน้อยอ่ะมันไหลแค่นั้นแหละแต่ว่า
อ๋อมันไหลแค่นี้อ่ะ
ตอนแรกว่าเหรียญมันไปคาเราเหรียญออกแล้วมันก็ยังยังเหมือนกับยังไหลอยู่
มันไหลยังไงมาดูสิ
เหรอ
ไหลอย่างนี้เหรอ
ไหลน้อยๆอย่างงี้นะ
โอ้ยมาดูเนี่ยมันไหลอย่างนี้เหรอป่ะ
อืมไหลอย่างงี้มันมันต้องอยู่สนิทเลยนะถึงจะใช้ได้
ใช่เพราะปกติมันไม่มันไม่มันไหลอย่างนี้ไหลเยอะกว่านี้ไหม
ก็ไหลอย่างนี้แหละ
อย่างงี้ฮะ
แต่ไม่ไหลเยอะใช่ไหมแต่ไหลอย่างนี้ก็แย่เพราะแฟบก็ออกมาหมดอ่ะ
ใช่ใช่มันต้องหยุดสนิทเลย
ไม่ได้ซักไง เออ
โอเคปิดเลยครับเดี๋ยวเราผม
ดูเลยนะ
มันปิดไม่สนิท
มันมันทำงานอยู่แต่ว่า
ฮะ
เหมือนมันสกปรก
อ๋อ
ค ครับเพื่อนๆครับก็ ตัวนี้นะครับ มันจะมีสปริงเกาะตรงตัวดึงนะครับวาล์วดึงน้ำเข้าออกนะครับ เกิดเราจะเอาออกเราต้องใช้นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงดัน ลูกยางปิด ท่อน้ำออกนะครับ แล้วก็จะมี สปริงอยู่ด้านในอีกตัวหนึ่งเพื่อไว้เกาะ นะครับเกาะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับตัว ตัวดึงน้ำทิ้งนะครับ ดึงเข้าดึงออก เวลาเอาออกนะครับเราจะใช้ไขควงหรือว่า ปากครีมปากจกนะครับปากเล็กๆนะครับ งัดสปริงออกนะครับแล้วก็ จะดึงออกมาได้นะครับ ลูกยางนี้นะครับจับดูแล้วนะครับอาการก็คือมันแข็งนะครับก็คือหมดสภาพนะครับ เวลาเราปิดนะครับน้ำมันจึง ไม่สามารถที่จะอยู่นะครับส่วนหนึ่งมันจะไหลออกมาครับเราก็เลยไปซื้อที่ร้านอมรนะครับ หกสิบบาทนะครับ สำหรับลูกยางนะครับมีหลายรุ่นให้เราเลือกนะครับเราเอาตัวอย่างไปเทียบหัวดูนะครับแล้วความใหญ่ มันบานเท่ากันไหมนะครับแล้วก็ความ กว้างของหัวนะครับต้องเท่ากันนะครับ มันถึงจะใส่ด้วยกันได้นะครับ นี่ครับ ก็เอามาเทียบกันดูนะครับถ้าดูได้สายตาเปล่านะครับก็รู้แล้วว่า มันเท่ากันนะครับเราก็เอามาเลยนะครับแล้วก็มาใส่เลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ วิธีการเอาท่อขาวนี่ออกนะครับ เราใช้ควงปากแบนนะครับสอดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ นี่ครับมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สปริงตัวนี้เป็นสปริงเกาะ เกาะยึด เจ้าหัวนี้ไว้นะครับนี่ครับมันจะใส่ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงยืดออกไป เกาะที่ ตัวดึงน้ำทิ้งนะครับตัวนี้จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ของผมนะครับจะใช้เชือกหรือเอ็นเหนียวๆครับมัดมัดที่ปลายนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ เนี่ย ตัวนี้จะสวมไว้เพื่อดัน ลูกยางให้ติดอัดน้ำไว้ไม่ให้ไหลออกนะครับ ครับผมใช้เอ็นนะครับเชือกเอ็นมัด มัดที่ตะขอครับมันจะมีสปริงอยู่ด้านในที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มัดอย่างนี้นะครับเราก็จะทำดึงออกมายากมากนะครับ เราก็จะใส่ ลูกยางเข้าไปก่อนครับอันดับแรกแล้วก็หมุนนี่ครับเราจะดึงนะครับนี่เชือกนะครับเออไม่ใช่เชือกครับเอ็นนะครับผมใช้เอ็นดึง จะเป็น ตะขอคล้ายๆสปริงเป็นขอขอนะครับเพื่อจะดึงมาเกาะที่ ตัววาล์วดึงน้ำทิ้งนะครับเวลานั้นมันจะดึงยืดออกยืดเข้านะครับทำให้ลูกยางมันหดแล้วก็ดีดตามนะครับ ครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำด้วยตัวเองก็จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับนี่เป็นแนวทางก็เสียบไฟเข้าไป แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนลูกยางเครื่องซักผ้าพานาโซนิคนะครับซึ่งอาการน้ำไหลตลอดนะครับแต่ไหลไม่แรงนะครับไหลครึ่งหนึ่ง เราจะมากดสตาร์ทดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ลูกยางนะครับมันเสื่อมนะครับมันแข็ง วิธีการเปลี่ยนนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับโดยไม่ต้องไปหาช่างก็ได้นะครับ หรือว่าไม่อยากทำก็ไปจ้างช่างเข้ามาทำนะครับค่าแรงก็ประมาณ สามถึงห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อลูกยางเองนะครับ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายน้อยลงนะครับนี่ก็คือแนวทางการ ซ่อมเครื่องซักผ้าพานาโซนิคนะครับอาการน้ำ ไหลออกแต่ออกไม่เยอะนะครับไหลออกเอื่อยๆถ้าจะซักก็ต้องยกสายขึ้นนะครับปรากฏว่าลูกยางมันเสื่อมนะครับ สำหรับคลิปดีๆนะครับที่ช่างตัดผมนำมาฝากวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่มีมีเครื่องซักผ้าอาการแบบนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทั้ง ห้าหมื่น กว่าท่านอ่า หกหมื่น กว่าท่านด้วยนะครับที่กดติดตามรับชมช่องเกษตรสารนะครับที่กดติดตาม มาเป็นเพื่อนกันนะครับมีอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างครับเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้นะครับ คลิปหน้าช่างตัดผมมีอะไรดีจะนำฝากเพื่อนอีกครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อน อ่าให้ได้ชมกันอีกครับอันนี้ผมกด ปั่นแห้งนะครับน้ำจะปล่อยออกไปก่อนนะครับแล้วก็ลองเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากให้ผมไปดูเครื่องซักผ้าก็ไม่มีปัญหานะครับคอมเมนต์มาด้านล่างอยู่แถวบางแคนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ช่างตัดผมลาไปแล้วครับจุงกัสสวัสดีครับ